เข้าอีกแล้วนะครับ ตรงๆนะครับ หางประทัดเก่าไอ้ไข่นะครับ ซึ่งน้องแนนจุดไว้นะครับ เข้าตรงๆอีกแล้วนะครับกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับท่านผู้ชมผมยืนอยู่หน้าศาลไอ้ไข่วัดบ้านป่ามันนะครับท่านผู้ชมมื้อนี้ก็ตั้งใจนะครับกับน้องแนนนะครับจากสภาท่านผู้ชมนะครับ มาตามต่อขอโชคลาภนะครับงวดของวันที่สองพฤษภาคม ปีสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับซึ่งมื้อนี้ก็ได้มาถึงแล้วนะครับมื้อนี้ก็มาช่วงเย็นๆนะครับ เพราะว่าตอนกลางวันมาบ่ได้นะครับท่านผู้ชมอากาศร้อนมากแล้วก็กล้องก็ตัดไปนะครับเลยถือโอกาสมาถ่ายคลิปช่วงเย็นๆนะครับ เป็นไปตามคาดนะครับ จะบอกว่าเป็นปาฏิหาริย์ของหางประทัดเก่าก็ได้นะครับท่านผู้ชมซึ่งเข้าตลอดนะครับ ต้องใส่คำว่าเข้าตลอดนะครับ ซึ่งไอ้ไข่นะครับ ให้หางประทัดเก่านี่เข้าตลอดจริงๆนะครับย่างเว้นก็เว้นแค่งวดเดียวนะครับ ซึ่งน้องแนนเป็นคนมาจุดไว้เองนะครับ หางประทัดอันนี้นะครับท่านผู้ชมนะครับ ถ้า เอฟ ซี ท่านใดติดตามช่องพ้น Channel นะครับ ติดตามดูคลิปย้อนหลังได้นะครับ เข่าบางข้างเข่าสองงวดติดแล้วก็เว้นงวดหนึ่งเข่าอีกแล้วนะครับ ตรงๆนะครับ หางประทัดเก่าไอ้ไข่นะครับ ซึ่งน้องแนนจุดไว้นะครับ เข้าตรงๆอีกแล้วนะครับ เจ็ดเก้านะครับ บางข้างเข่าทั้งสามตัวนะครับ เก้าเจ็ดเก้าก็มีนะครับ แล้วก็ให้จับตาดูให้ดีนะครับ ยังเหลืออยู่ เก้าเจ็ด เก้าเจ็ดห้า นะครับ หรือ เจ็ดห้าห้าเจ็ด นะครับ นะครับ จับตาดูให้ดีนะครับ ผมจะทายให้ เอฟ ซี ดูทุกๆคลิปนะครับ หางประทัด อันนี้เป็นหางประทัดที่เกิดปาฏิหาริย์จริงๆนะครับ เข้าแล้วเข้าอีกนะครับ ของรัฐบาลไทยนะครับ แม่นมากนะครับ ซึ่งน้องแนนเป็นคนจุดไว้เอง
เข้าตั้งแต่ต้นปีนะ
แมนเข้าตลอดน้องแนนเนาะ
เจ็ด เจ็ดเก้าเก้าเจ็ดเจ็ดเก้าเก้าเจ็ดมาตลอดหลายงวดแล้วนะสี่หางวดแล้ว
เข้า ย่างเว้นกับเว้นงวดเดียว
แมนนะ
งวดที่
แล้วงวดนี้น้องแนนสิบอกเลยจ้ะว่าน้องแนนฝันเมื่อคืนน้องแนนฝันเห็นเด็กน้อยผู้ชายแต่น้องแนนบ่ได้อาจจะบ่แม่นไอ้ไข่หรือไอ้ไข่เพิ่นจะแปลงตัวมาเป็นเด็กน้อยผู้ชายรูปงามงามนะน้องแนนคิดว่างวดนี้เพิ่นต้องให้ในหางประทัดอีกแน่นอน
แม่นบ่น้องแนนมั่นใจบ่
น้องแนนมั่นใจเพราะว่าค่ะน้องแนนฝันเห็นอันนี้น้องแนนเพิ่งมาเว้าออกคลิปให้ฟังแต่ว่าค่ะน้องแนนฝันเห็นเด็กน้อยผู้ชายยามใดออกอยู่หางประทัดตลอด ซึ่งงวดนี้ฝันเห็นเด็กน้อยผู้ชายอีกแล้วน้องแนนคิดว่าไอ้ไข่ต้องให้ในหางประทัดนี้แน่นอน
อืม ในในในจำนวนเนี่ยเนาะ
ในจำนวนนี้ตัวใดตัวหนึ่งหรืออาจจะมาตัวเดิมก็ได้
งวดที่แล้วก็เข้าเต็มเต็มเจ็ดเก้าตรงๆเลยนะครับ แบบไม่ต้องกลับเลยนะครับ หางประทัดไอ้ไข่นะครับ เข้าจริงๆ
งวดนี้อาจจะมาเก้าเจ็ดห้าก็ได้
ไม่แน่นะครับ อาจจะมาก็ได้นะครับท่านผู้ชม
แม่
อ่ะน้องแนน เดี๋ยวผมกับน้องแนนนะครับ จะจุดธูปเทียนนะครับกราบไหว้ไอ้ไข่นะครับ เพราะว่าช่วงนี้อากาศก็เริ่มค่ำลงแล้วนะครับท่านผู้ชมไปเดี๋ยวไปจุดธูปจุดเทียนกราบไหว้กัน กับไอ้ไข่วัดบ้านป่ามันกันนะครับท่านผู้ชม นะครับ สวัสดี
สวัสดีจ้ะ
ครับ ตอนเย็นๆนะครับมื้อนี้ก็ได้ตั้งใจนะครับ ว่าจังใดมื้อนี้ก็ต้องมาถ่ายคลิปขอโชคลาภกับไอ้ไข่วัดบ้านประมาณให้ เอฟ ซี ได้รับชมกันอย่างแน่นอนนะครับ เพราะว่า กลางวันมาไม่ได้เลยนะครับท่านผู้ชมเพราะว่าอากาศร้อนมากถ่ายคลิปไป ผมเคยมาถ่ายแล้วถ่ายคลิปไปแป๊บเดียวต้องตัดไปเลยนะครับได้ถือโอกาสมาขอตอนเย็นๆนะครับ
อืม
เย็นแล้วก็ค่ำไว้พร้อมนะครับ เดี๋ยวรีบขอกันตรงนี้ เพราะว่าอากาศตอนเย็นค่ำไวมากนะครับ หางประทัดเก่า
น้องแนนต้องบอกว่าหางประทัดเก่าไอ้ไข่นี่แสดงปาฏิหาริย์มาตั้งแต่ต้นปีเลยจ้ะเจ็ดเก้ามาตลอดแล้วก็เก้าเจ็ด
เข้าตลอดนะครับฮอดสามตัวเนาะ
ห้าหกงวดห้าหกงวดแล้ว
แมน
ตั้งแต่ต้นปีไปย้อนเบิ่งคลิปก็ได้เจ็ดเก้าเจ็ดเก้าเจ็ดเก้าเนี่ย
ท่านผู้ชมสามารถย้อนดูคลิปช่องพ่น Channel นะครับไอ้ไข่วัดบ้านประมาณได้เลยนะครับ ว่าเขา บางครั้งเขาถึงสองงวดติด แล้วก็เว้นมางวดหนึ่งงวดก่อนบ่เขาเนาะ
แม่นนะ
งวดนี้เขาเต็มเต็มเจ็ดเก้าตรงๆนะครับท่านผู้ชมให้จับตาหางประทัดเก่าให้ดีนะครับ
แต่ว่างวดก่อนหน้านั้นที่ออกสี่หนึ่งแปดที่เฮามาขอแต่ว่างวดนี้ออกเป็นหางประทัดเก่าก็ถือว่าเพิ่นให้นำหลัง
แมน
บ่ทันได้ให้ถือว่างวดนี้เป็นงวดแรก ก็แล้วกันจะได้เพราะว่างวดนี้ได้ตรงๆทางหางประทัดเก่าเป็นเจ็ดเก้า
แมน ตรงๆเลย
เดี๋ยวมารอลุ้นกันว่างวดนี้เพิ่นสิให้ทางหางประทัดเก่าอีกบ่ซึ่งน้องแนนต้องกระซิบว่าน้องแนนฝันเห็นเด็กน้อยผู้ชาย บ่รู้ว่าสิเป็นไอ้ไข่เพิ่นแปลงตัวมาบ่รูปงามจ้ะ น้องแนนคิดว่าถ้าน้องแนนฝันเห็นเด็กน้อยผู้ชายไหนนี่น้องแนนบ่เคยบอกในคลิปเลย เลขมักออกหางประทัดเก่า ซึ่งงวดนี้
บ่แน่เลยเนาะ
งวดนี้น้องแนนเพิ่นให้เจ็ดเก้าแล้วอาจจะมาเก้าห้าหรือเจ็ดห้าก็ได้เจ็ดเจ็ดหรือเก้าเก้าก็ได้ในหางประทัดเก่า
อยู่กับน้องแนนบอกกันดูแต่กับขนลุกเลยครับท่านผู้ชมเพราะว่าต่อหน้าผมเนี่ยก็คือไอ้ไข่วัดบ้านประมาณนะครับเป็นศักดิ์สิทธิ์
แม่นนะ เพิ่นศักดิ์สิทธิ์แรง
อ่ะน้องแนนเฝ้าขอน้องแนน
งวดนี้ต้องมารอลุ้นหางประทัดเก่าอีกนะ
อ่ะน้องแนนลองขอท่องคาถาขอเลขธูปก็ได้
สาธุเด้อจ้ะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะอิติอิติกุมารไข่เจดีจะมหาเถโรราภะลาภาภะวันตุเมสาธุเด้อไอ้ไข่วัดบ้านประมันมื้อนี้ลูกหลานช่องอำพล Channel น้องแนนกับพ่อได้เดินทางมาอยากจะมาขอโชคขอลาภไอ้ไข่วัดบ้านประมันนี่ฝาก เอฟ ซี อยากให้เพิ่นได้โชคได้ลาภ ในงวดสองพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ซึ่งงวดมหันกับเขาเลขหางประทัดตรงๆอีกแล้วเจ็ดเก้าซึ่งไอ้ไข่ก็ให้มาตั้งแต่ต้นปีแล้วก็เว้นงวดแล้วก็ให้มา ซึ่งก็มีบางท่านเพิ่นได้โชคไปแล้วบางท่านเพิ่นบ่ทันได้โชคซึ่งงวดนี้น้องแนนอยากจะตั้งจิตตั้งใจมาเป็นสะพานบุญเปิดโชคเปิดลาภฝาก เอฟ ซี อยากให้ไอ้ไข่ให้ทางหางประทัดเก่าก็ได้หรือว่าทางเลขธูปสามตัวตรงๆมาทางสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยสองพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหก สิบเจ็ด ขอให้ไอ้ไข่แสดงอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์ให้คนทั้งจังหวัดทั้งทั่วประเทศได้รู้จักไอ้ไข่วัดบ้านป่ามันในเด้อสาธุ คนคิงลูกเด้อครับ
คิง คำเหรอเด้ครับท่านผู้ชมอากาศจะคำไว้ไว้อ่านแม่เอาเลยครับ จุดเลย เนี่ย หรือว่าเพิ่นจะให้จุดอันนี้
บ่ฮู้เห็นแต่เด้งออกมาน่ะ
ต้องใส่น้องแน่นจุดตัวนี้เลยจุดตัวเด้งออกมาเลย
น้องแนนจับตัวนี้แล้วแต่ว่าตัวนี้เด่นออกมาเหมือนพรึบออกมาแต่ว่าน้องแนนจับตัวนี้เหมือนบ่เหมาะมือปานใดจังซั่นน้องแนนขอเป็นตัวนี้ก็แล้วกัน
อืม จุดตัวนี้เลยน้องแน่นอ่ะโอเค
สาธุเด้อถ้าไอ้ไข่จับออกมาให้ขอให้เลขธูปตัวนี้เข้าสามตัวตรงสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยงวดสองพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดมาตรงๆโลดเด้อไอ้ไข่ ซอยลูกหลาน เบิดหนี้เบิดสินปลดหนี้ปลดสินได้มีเงินมีทองใช้
เพราะว่าพออืมเดี๋ยวจุดกันเพราะว่าพอเห็นเลขคล้ายๆอยู่ขาบ่ คำเลยครับท่านผู้ชม สำหรับวัดบ้านป่ามันนะครับมี พระ จำวัดอยู่ทั้งหมดตอนนี้นะครับท่านผู้ชมสามรูปนะครับ รวมทั้งเจ้าอาวาสด้วยแล้วก็พระลูกวัดอีก สองรูป นะครับ แต่ว่าขนาดวัดของวัดบ้านป่ามันก็ถือว่าเป็นวัด ขนาดกลางก็ไม่ใหญ่เกือบจะใหญ่เลยเนาะ
ขนาดกลาง
หมู่บ้านเล็กๆแต่สร้างวัดได้ใหญ่มากนะครับ อ่ะโอเคนะน้องแน่นช่วงที่รอเลยสุเอ้า ลืมเขย่าเซียมซี่ นะครับเดี๋ยวสองพ่นจะขอเซียมซี่นะครับท่านผู้ชม อ่ะน้องแน่น
เซมซี่หมายแรกได้หมายเลขศูนย์จ้ะ
หมายเลขศูนย์นะครับ
หมายเลขศูนย์จ้ะ
อ่ะน้องแน่น
หมายที่สองได้หมายเลขหกจ้ะ
หมายเลขหกนะครับ
ศูนย์หก
หมายที่สามอ่ะ
หมายที่สามได้หมายเลขสามจ้ะ ศูนย์หกสามศูนย์หกสามหรือว่าหกกับเก้าตัวเดียวกันศูนย์หกสามหรือว่าศูนย์เก้าสามก็ได้เช่นกันจ้ะ
โอเค โอเคนะครับท่านผู้ชม ผมสังเกตว่า บ่แน่ใจว่าจะเป็นตัวเลขนะนะครับท่านผู้ชมช่วงที่รอไปดูเดี๋ยวผมจะพาไปดูตรงตรงเข่าของไอ้ไข่
ลืมว่ายน้ำ
เอาเอาไหวน้ำก็น้องแน่นเปล่านะครับท่านผู้ชมน้องแน่น ก็เป็นอย่าง เดี๋ยวเอาหลอด
แต่ว่าอั่น
กับน้ำแดง
จุดเลขธูปตัวนี้รู้สึกขนคิงลุกแต่สงสัยไอ้ไข่เพิ่นอยากให้เอาตัวนี้อีหลีเพราะว่าตัวนั้นจับขึ้นมาเหมือนเพิ่นบ่อยากให้จับเลยมันลื่นๆล้านๆจั่งใดบ่รู้เด้อพ่อ
อืม
บ่แน่เด้อจ้ะงวดนี้
เอาหลอดมาใส่
อืม
ทุกอัน
อืม
ไปค่ะท่านผู้ชมเดี๋ยวผมจะพาไปเบิงตรงหัวเข่านะครับว่าจะเป็นตัวเลขบ่นะครับไปกันแม่
เพราะว่าพ่อเห็นหัวเข่านั่นน่ะ
นี่ไหมเอ้าตรงนั้น
เอาหนึ่งเจ็ด
แมน
พ่อ
เดี๋ยวนะครับผมก็เห็นนะครับ
สี่หนึ่งเจ็ดพ่อสี่หนึ่งเจ็ด
เอาสี่หนึ่งเจ็ด
อู้พ่อ
โอ้สาธุสาธุสาธุ
มาตั้งหลายครั้งบ่เคยเห็นเลยจ้ะนี่
สาธุเด้อไข่เลย
สี่หนึ่งเจ็ด
สาธุเด้อสาธุเด้อ ให้ เอฟ ซี เพิ่นได้มีโชคกับไอ้ไข่วัดบ้านประมาณเด้องวดนี้ทั้งสามตัวเลย สี่หนึ่งเจ็ดนะครับอยู่ตรงหัวเข่าพอดีนะครับท่านผู้ชม
โอ้พ่อ
โอ้โหท่านผู้ชม
พ่อว่าพ่อเหมือนเห็นตัวเลขอยู่
แม่นพ่อนั่งอยู่หันพ่อเห็น นะครับสี่หนึ่งเจ็ดนะครับท่านผู้ชม ไอ้ไข่ให้แล้วนะครับ สามตัวเลยอยู่ตรงหัวเข่าพอดีนะครับท่านผู้ชม โอ้โหปาฏิหาริย์มีจริงนะครับท่านผู้ชม
สี่หนึ่งเจ็ดน่ะ
สี่หนึ่งเจ็ดจริงๆ นะครับ แล้วก็หางประทัดเก่าน้องแน่นเบิ้งอีกรอบหนึ่ง
หางประทัดเก่าก็
พอเป็นคนลุกยังไง
เจ็ดเก้าออกตรงๆแล้วซึ่งวันนี้น้องแนนอย่างที่น้องแนนบอก
คือช่องอำพลจะถ่ายให้ดูทุกคลิปนะครับ
ทุกคลิปย้อนดูได้จ้ะทุกคลิป
ย้อนดูได้เข้าจริงๆนะครับเจ็ดเก้าตรงๆเลยนะครับ
เจ็ดเก้ามาแล้วต่อไปอาจจะเก้าห้าหรือเจ็ดห้าก็ได้นะ
ยังเหลืออยู่ แมนเก้าห้าเจ็ดห้าหรือเจ็ดเจ็ดเก้าเก้านะครับ
อย่าลืมนะจ๊ะว่าตัวเลขในนี้ออกมา
ตลอด
ตลอดทั้งปีเก้าห้าก็มาแล้ว เจ็ดห้าเจ็ดก็มาแล้ว
แมน
เก้าเจ็ดเก้าก็มาแล้วงวดนี้มาเจ็ดเก้าอีก
โอ้โห อาจจะเจ็ดห้าเจ็ดก็ได้นะครับเป็นไปได้เมื่อนะครับท่านผู้ชมสาธุเด้อขอปาฏิหาริย์ได้เกิดขึ้น
ได้เบิดจ้ะ
ขอให้ เอฟ ซี นะครับ
แต่ว่า
ของไอ้ไข่วัดวัดประมาณได้มีโชคลาภก้อนใหญ่ตรงๆเต็มๆงวดนี้ ลำลำรวยๆกันทุกท่านทุกคนในเมื่อนี้เมื่อสิน นะครับ
โอ้โห สี่หนึ่งเจ็ด
อืม อ่ะโอเคนะครับท่านผู้ชม ไปเดี๋ยวมาเบิ่งเลขธูปกัน นะครับเดี๋ยวมาดูเลขธูปว่าจะได้ตัวไหนนะครับ นะครับท่านผู้ชมนะครับมาดูเลขธูปตัวแรกนะครับ ได้เป็นหมายเลขเก้านะครับหมายเลขเก้ามาแล้ว นะครับ จะบอกนะว่า เลขธูปแท่งนี้นะครับซึ่งน้องแน่น ไม่ได้ตั้งใจหยิบเลยเพราะว่าหยิบออกมาแล้ว
ต้องบอกว่าตอนที่น้องแนนล้วงอยู่ตอนน้องแนนหลับตาล้วงนี่รู้สึกเหมือนอีหยังกระเด้งออกมาอยู่แต่ว่าน้องแนนบ่ได้คิดว่าเลขธูปจะตกลงมานี่ก็เลยไปจับตัวในกล่อง ซึ่งจับไปก็เหมือนแบบ ลื่นๆเหมือนเพิ่นบ่อยากจะให้หรือไงเนี่ยแต่พ่อก็เลยตัดสินใจหยิบมาแท่งหนึ่งแต่ว่าบัดพ่อน้องแนนสิไปจุดบอกพ่อแล้วปุ๊บเห็นอยู่นี่
อืม
ตอนที่เลขธูปเด้งออกมาเป็นเหมือนลม ปลิวใส่มือเหมือนคนจับแหม
โอ้สาธุเด้ อใครให้ เอฟ ซี เพิ่น ได้หมดหนี้หมดสินได้มีเงินมีทองใช้จ่ายในครอบครัวจะแม่นลำบากกันทั่วหน้าเลย กับเศรษฐกิจแบบนี้ ขอให้ มอบโชคลาภให้ทั้งสามตัวเลยบ่ว่าจะเป็น ตรงหัวเข่าของไอ้ไข่ สี่หนึ่งเจ็ดหรือเลขหางประทัดเก่ามีเก้าเจ็ดห้ากับเจ็ดเก้า หรือจะเป็นทางเลขธูป ขอความเมตตาจากไอ้ไข่งวดของวันที่สองพฤษภาคมปีสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ให้ เอฟ ซี เพิ่นได้มีโชคลาภก้อนใหญ่กับไอ้ไข่ในเด้อในในงวดที่จะถึงนี้ สาธุเด้อ นะครับท่านผู้ชมสำหรับเลขธูปตัวที่สองนะครับ ตัวที่สองนะครับเริ่ม เห็นลางๆนะครับ
เหมือนจะเป็นเลขสี่มาจ้ะเก้าสี่
แม่นบ่น้องแน่น
แม่นนะ
พวงมาลัยเพิ่นปลิว คำไว้ไว้ท่านผู้ชมเลย
ทุกวันนี้ จะถ่ายคลิปต้องเลือกถ่ายยามเช้ากับยามแลงนะจ๊ะเพราะว่ายามเที่ยงนี่ร้อนจัดซึ่ง
แม่น อากาศร้อนมาก
ถ่ายคลิปไปโทรศัพท์ก็ตัดไปเลยถ่ายบ่ได้
ตัดครับ บ่สามารถถ่ายได้เลยอากาศร้อนมากจริงๆ นะครับด้วยความปรารถนาดีจากอำพล Channel นะครับ ออกไปให้ไปหน้ากะเตรียมน้ำนะครับใส่กระเป๋าติดตัวไปน้ำนะครับอากาศร้อนๆแม่นยิ่งยิ่งเป็นน้ำแข็งยิ่งดีเลยครับท่านผู้ชม
เป็นกระติกน้ำเย็นก็ได้นะนะเพราะว่า ตอนนี้เบิ่งข่าวคนเป็น heat stroke ตายหลายนะ
แม่น
เสียชีวิตเยอะมากนะเพราะว่าอากาศร้อนจัดเลย
นะครับ อากาศร้อนต้องระมัดระวังนะครับท่านผู้ชม
ถ้าเฮ็ดงานกลางแจ้งรู้สึกว่าบ่ไหวก็เข้าร่มก่อนนะกินน้ำพักผ่อนก่อนนะ
นะครับ เข้าโฮมก่อนเนาะ ครับ เก้าสี่นะครับเลขชัดเจน นะครับเดี๋ยวมาดูตัวที่สามนะครับท่านผู้ชมนะครับขอเพิงใบบุญขอเพิงบารมีของไอ้ไข่วัดบ้านป่ามันเด้องวดนี้ให้เหลือตนลูกหลานเนี่ยผู้ที่เพิ่นกำลังลำบากทุกท่านทุกคนเลยที่รับชมคลิปนี้ขอทั้งสามตัวตรงๆหางประทัดเก่าถ้าจะให้ให้ทั้งสามตัวตรงๆหลดตรงจุดใดก็ได้หรือเลขถูกให้มาตรงๆเต็มๆทั้งสามตัวเด้อสาธุ
พ่อเหมือนตัวเลขกลมๆ
บ่แม่นจะเป็นเลขเก่าเลยน้องแนน
บ่แม่นจ้ะบ่สองกับ
แม่นบ่
นี่นี่จ้ะเมื่อกี้เหมือนจะเป็นเลขเก้าแต่ตอนนี้เปลี่ยนแล้ว
อ๋อ นะครับเดี๋ยวมาลุ้นตัวที่สามนะครับ
บ่สองกับสามนะ
แม่นบ่น้องแนน
แม่น
นะครับสำหรับไอ้ไข่วัดบ้านป่ามันนะครับอยู่สถานที่ตั้งนะครับอยู่บ้านป่ามันตำบลหัวฝายอำเภอแคนดงจังหวัดบุรีรัมย์นะครับถ้า เอฟซีท่านใดนะครับอยากจะแวะมากราบไหว้ก็มีองค์พระประธานนะครับหลวงพ่อสมใจนึกนะครับเป็นองค์พระพุทธรูปขนาดใหญ่นะครับไว้ญาติโยมนะครับหรือผู้ที่เดินทางไปมานะครับสามารถแวะมากราบไหว้ขอพรนะครับหรือจะขอพรจากไอ้ไข่วัดบ้านป่ามันนะครับแวะมากราบไหว้ได้นะครับอยู่ที่บ้านป่ามันตำบลหัวฝายอำเภอแคนดงจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ
สี่สอง เก้าสี่สอง
น่าจะเป็นเลขสองหนึ่งแน่นะครับเลขค่อนข้างชัดเจนนะครับค่อนข้างชัดเจนนี่ดีแสงก็ตัดไปตรงนี้
แสงคือเป็นจั่งซี้เก้าสี่สอง
เก้าสี่สองนะครับท่านผู้ชมนะครับขอให้ท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับโชคดีเฮงๆรวยๆนะครับได้รับเงินก้อนโตมีโชคใหญ่กับไอ้ไข่วัดบ้านป่ามันงวดของวันที่สองพฤษภาคมปีสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดเฮงๆรวยๆทุกท่านทุกคนนะครับเก้าสี่สองนะครับนะครับท่านผู้ชมมื้อนี้ก็ได้มาตามต่อนะครับขอให้ท่านผู้ขอโชคลาภกับไอ้ไข่วัดบ้านป่ามันนะครับให้ต่องวดนะครับงวดของวันที่สองพฤษภาคมปีสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับซึ่งไม่คาดคิดนะครับว่าเข้าตรงๆหางประทัดเก่าซึ่งน้องแน่นได้มาจุดไว้เนาะ
จุดไว้
เข้าตลอดจริงๆนะครับดูคลิปย้อนหลังได้
เข้าตั้งแต่ ต้นปี
แมน
แม่นจ้ะแล้วก็มาเก้าเจ็ดเจ็ดเก้าแล้วก็เจ็ดห้าเจ็ดห้าเจ็ดก็มาแล้วเก้าเจ็ดเก้าก็มาแล้ว
มาบางเทียมาทั้งสามตัว
แล้ว แม่นจ้ะเจ็ด เก้าเก้าเจ็ดนี่มาตลอดเลย
นะครับช่องอำพล Channel กะมีความปรารถนาดีนะครับจาก เอฟ ซี ทุกๆท่านนะครับโชคดีกับไอ้ไข่วัดบ้านป่ามันนะครับก็ขออวยพรให้ท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับ มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับทำมาค้าขึ้น คิดอะไรขอให้ได้ดั่งใจ คิดเงินขอให้ได้เงินคิดทองขอให้ได้ทองสุขสมหวังทุกประการสำหรับคลิปนี้ผมกับน้องแนนนะครับต้องกราบลาท่านผู้ชมทุกๆท่านไปก่อนนะครับ จนกว่าจะพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีจ้ะ